Welldon รุ่น Cocoon Love สำหรับน้องแรกเกิดถึง 4 ขวบน้ำหนักไม่เกิน 18 กิโลกรัมค่ะ รุ่นนี้เนื้อผ้าเขาระบายอากาศได้ดีนะคะ วัสดุเป็น Memory Foam ค่ะ กันกระแทกทั้งหมด 4 ชั้นเลยค่ะ แบบหนาพิเศษช่วยดูดซับแรงกระแทกได้ดีนะคะ ปรับสายเข็มขัดนิรภัยได้อย่างง่ายดายเพียงแค่กดปุ่มสีส้มทางด้านนี้ คุณแม่ดึงมาทางด้านหน้าได้เลยค่ะ กดปุ่มสีแดงเพื่อปลดล็อกเข็มขัดนิรภัยนะคะ ใช้แรงกดผู้ใหญ่น้องไม่สามารถกดเองได้ค่ะ พนักพิงศีรษะสามารถปรับขึ้นสูงสุดได้ถึง 7 ระดับนะคะ จะมีปุ่มสีส้มอยู่ทางด้านหลัง บีบแล้วก็ยกขึ้นได้เลยค่ะ แล้วก็มีหลังคาส่วนตัว ปรับเอนให้สุดและหมุนไปทางด้านหลังได้เลย เขาก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ สังเกตทางด้านนี้จะมีขาเหล็กคู่นะคะ เสริมมาให้ช่วยกันกระแทกได้ด้วยค่ะ และขาค้ำยันทางด้านนี้ก็ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนค่ะ รุ่นนี้ได้รับผ่านมาตรฐานความปลอดภัยของสากลนะคะ เป็นระบบติดตั้งด้วย Isofix นะคะ เวลาคุณแม่ต้องการติดตั้งให้บีบปุ่มสีส้มทางด้านนี้ก่อน และอีกทางด้านหนึ่งค่ะ จะมีตัวเชือกนะคะ คุณแม่ดึงออกมาเป็นลักษณะนี้ได้เลยค่ะ ติดตั้งได้อย่างง่ายดายนะคะ รุ่นนี้มีหลายสีสันให้เลือกค่ะ แล้วก็มีรับประกัน 2 ปี สามารถสอบถามเพิ่มเติมที่ Pungklom ได้เลยนะคะ เรามีบริการทดลองทุกวันค่ะ และติดตั้งให้ฟรี หากไม่สะดวกเข้ามาที่ร้านสามารถวิดีโอคอลเพื่อให้แอดมินแนะนำการติดตั้งให้ได้ค่ะ